สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ Dynamic Component กันนะคะใช้ฟังก์ชัน on click ตัวเดียวนะ Dynamic Component ทำยังไง เครื่องมือ Dynamic Component เนาะไปคลิกที่เมนู View เลือก Toolbar แล้วก็เลือก Dynamic Component มาก่อนนะคะ โอเค ก็จะเป็นเครื่องมือ Dynamic Component ที่มี Interact นะคะ แล้วก็ Component Option แล้วก็ Component Attribute นะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำการเคลื่อนย้ายประตูเซเว่นนะประตูเซเว่นแล้วกัน สร้างประตูขึ้นมาก่อน สมมติว่านี่เป็นประตูนะคะ ก็คลิกขวาแล้วก็ make component ให้เรียบร้อย เปลี่ยนชื่อได้ว่าประตู นี่ประตูนะ
ทำอะไร
ประตู ทีนี้เราจะใช้คำสั่ง component attribute นะคะ component ที่เราตั้งชื่อว่าประตูเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ เริ่มแรกนะคะ ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกข้างหน้า add attribute นะคะ เลือก position position ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการให้เขาเคลื่อนที่ไป เราเลือกแกน y เลือกแกน x ดีกว่า แกน x คือแนวแกนสีแดง ดูสังเกตว่าตัวอักษร x เป็นสีแดงนะ จากนั้นก็ add attribute เป็น on click นะ ใช้ฟังก์ชันค่ะ เราเลือก on click behavior เป็น on click เนาะ เราก็เลือก on click นะคะ เลื่อนขึ้นมาล่างสุดเลย เลือก animate นะคะ หลังจากนั้น insert เข้าไป attribute ตรงนี้นะคะ เป็นรูปแบบมีเครื่องหมายคำพูดครอบ attribute มีเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ state 1 2 3 ไปจนถึง state n นะคะ ใส่กี่ครั้งก็ได้ attribute ตรงนี้ให้เราใส่ attribute เป็นแกน เราใส่แกน x เอาเมาส์มาคลิกที่ x หรือพิมพ์เอาเลยก็ได้ จากนั้น state 1 นะคะ ให้เป็น state 1 เริ่มต้นที่ 0 state 2 ใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นนะคะ เปลี่ยนภาษาด้วย ใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นให้เขาเคลื่อนที่ไปทางแกน x ที่สัก 50 เท่านี้นะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า interact คลิกที่วัตถุนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นคือ 0 อยู่ตรงนี้ คลิกครั้งที่ 1 ยื่นไป 50 คลิกครั้งที่ 2 กลับมาที่ 0 เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย 50 0 50 0 animation on click ก็คือเมื่อคลิกแล้วเดินหน้าไปแล้วก็กลับมาคืน ถ้าเราอยากเปลี่ยนค่าเราก็มาใส่ค่าเพิ่มตรงนี้ได้ ใส่เครื่องหมายคอมมา ไปสัก 100 อย่างนี้นะคะ เหมือนอันนี้มันเหมือนเป็นค่าเซต เขาเรียกอะไร mark จุดนะคะ เหมือนแกน x แกน y อะนะคะ ก็อันนี้คลิกนี้50 อันนี้ 100 แล้วก็คลิกอีกทีไม่มีให้ไปต่อละ มันก็จะวนกลับมาที่ศูนย์ใหม่นะ อย่างนี้นะคะ ซ้ายขวา อยากจะให้เขาสลับซ้ายขวานะคะ แล้วก็สามารถใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นติดลบ 100 ได้ ถ้าลบเป็นยังไง ลอง interact ดู 0 และ 50 100 ลบ 100 ย้อนกลับไป อู้ลบ 100 ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นลบ 100 กด enter ด้วยนะ อย่าลืม ไม่กด enter ไม่ได้นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ interact มา 0 50 100 ลบ 100 อันนี้คือลบ 100 นะคะ ลบ 100 ก็คือเขาจะไปทางแดนลบเนี่ย 100 เซน หน่วยเขาเป็นเซนติเมตรนะ ให้สังเกตด้วยนะคะ หน่วยเขาเป็นเซนติเมตร อันนี้ 50 อันนี้ 100 อันนี้ลบ 100 จุดที่เป็นจุด mark ก็คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ position แกน x จบแล้ว